ที่บ้านสระปทุมนะครับตำบล หนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับซึ่งผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับร้านเนื้อที่หมักแล้วแซ่บเราจะทั้งเนื้อทั้งหม่ำทั้งใส่กรอกนะครับ เป็นร้านของแม่แดงจึ่งขื่งนะครับ ครับผมจะพามารู้จักกับแม่แดงครับแม่แดงผู้เป็นเจ้าของร้านอยู่นี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคแม่มีอย่างแนะนำแนะนำไป
ค่ะมี มีเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็มีหม่ำหมูหม่ำเนื้อค่ะ มีเนื้อลาบเนื้อต้ม
อันนี้เป็น
อันนี้คือเนื้อแดดเดียวจ้า
ครับอันนี้สุด
กิโลละห้าร้อยค่ะ
โลเท่าไหร่ครับ
แดดเดียวโลละห้าร้อยบาทค่ะ
โอเค
หมูแดดเดียวก็มีค่ะ
อืม
เนื้อต้มเนื้อลาบมีค่ะ
ครับ ครับ อีกครั้งนึงเป็นยังนะแม่
ฮะ
ฟังนั่นจะเป็นยังครับ อ่าฟังนี่ก็เป็นหม่ำนะครับ
ฟังไหน ค่ะเป็นหม่ำค่ะว่ามันจะเป็นไส้กรอกค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
นี่ครับสดสดหม่ำสดสดใส่กัน
คุณยายเอาหยังจ้า มาเลยค่ะ ตามสบายคุณแม่
พวกนี้ขายจังใดนะครับหม่ำเนื้อ
ขายเส้นละห้าสิบบาทค่ะ
อืม
เชิญค่ะ คุณยายเอาหยังนอ
ครับนี่ลูกค้าย้ายเราเคยกินมาหาซื้อฮอดหม่องเลย
เอามาสิ
ซุ่ม
อันนี้เป็นแล้วกินได้เลยค่ะพร้อมกินค่ะ
เท่าไรล่ะ
เส้นละห้าสิบบาทจ้า
สอง
เอาสองอันเนาะค่ะเนาะ
แม่กินดุไปในหม่ำอยู่นี่ครับ
กินดูแล้วจะมายังได้กิน
เป็นไงรสชาติ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยแม่อยู่บ้านไหนครับ
เอาเส้นไหนแม่ เส้นนี้สิ
อร่อยดี
นะ
อร่อยดี เคยมาซื้อปัจจวนรถซื้อประจำ
นี่ผู้ ผู้เฒ่าเราบอกว่าเราว่าแซ่บเรามาจอดซื้อประจำครับนะครับ
เลือกเอาเลยค่ะ เส้นไหนล่ะแม่
เราทำยังไงกันเลย
จ้ะ กะสีร้อนตาแน่แต่ว่าเพิ่นสั่งกิโลเด้อแม่เด้อ ค่ะ
นี่ครับเป็นหม่ำฝั่งนี้หม่ำนะครับหม่ำหมูหม่ำเนื้อครับเสร็จละห้าสิบบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นใส่กรอกครับ
สรุปแล้วเอาร้อยหนึ่งสองเส้น
ใส่กรอกของเราก็ของแม่แดงนี่ก็จะมีทั้งใส่กรอกหมูใส่กรอกเนื้อนะครับน่ากินทั้งนั้น ครับ ครับ ป้ายร้านข้างบนนะครับ ผู้ใดมา โซนนี้นะครับ นี่ก็จะออกเส้น แก้งคร้อไปภูเวียงนะครับ ครับบ้านเราอยู่หนองไผ่ ครับสระปทุม นี่ก็เป็นเบอร์โทร เบอร์โทรของแม่แดงก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์ห้าสามแปดเก้าเจ็ดสองครับ โทรมาหาแม่แดงจึ่งขื่งได้ครับ เป็นเจ้าของร้านอยู่นี่ครับ ทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมแม่
จ้ะเชิญนะคะ
แม่ค้าใจดีหลาย
จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ